สวัสดีเพื่อนๆชาวเมชาทุกคนฮะเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้สำหรับผมก็ทรงๆนะฮะเก็บเพชรไว้รอเปิดเคลลี่ครับโอเคว่างๆวันนี้เรามารีวิวตัวนี้กันดีกว่าครับชอนี่ครับ sniper ที่ถูกลืมนะฮะ โอเคเราไปดูด้วยกันครับ ชอนี่นะครับเป็น sniper ที่ใช้ railgun เป็นหลักนะครับสามารถใช้ railgun ในการเล็งได้นะครับ skill ส่วนตัวของเธอครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะว่า top เซิร์ฟของเรานะครับสายสุลต่านเขาปั้นตัวนี้กันยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูของแซมซ่าเป็นหลักแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอันดับหนึ่งนะรู้สึกว่าตัวจะไม่ตรงรุ่นนะครับเหมือนเขาตัวเกินนะก็เลยมาใส่มั่วๆไปครับ สำหรับชอนี่นะครับหุ่นที่ใช้ก็เป็นมูฟเวอรีนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill กันครับว่ามีอะไรนะครับ skill แรกฮะสั่งโจมตีถ้ามีศัตรูเกินสองตัวขึ้นไป damage บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็ skill ต่อไปนะครับถ้าสั่งโจมตีและศัตรูสวนไม่ได้นะครับบวก damage อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลบ buff หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับแถมมาหน่อยครับ critical สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหุ่นตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู skill คนขับที่เขาเซตกันไว้นะครับว่าเซตอะไรไว้บ้างครับ ครับผมพรสวรรค์คนขับนะครับ damage ของปืนแม่เหล็กไฟฟ้า railgun นะครับยิงทะแยงมุมได้แล้วก็ damage เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีการบรรจุกระสุนอัตโนมัติครับภายในสอง turn ครับ skill ที่เขาเซตไว้นะครับเติมกระสุนทันทีนะครับคือการเติมกระสุนแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะครับผมแล้วก็เคลื่อนที่ต่อได้ด้วยครับ skill ต่อมาครับโจมตีแบบอิ่มตัวนะครับผมใช้กระสุนสามนัดนะครับโจมตีระยะกว้างครับ damage หนึ่งจุดสองห้า ครับ แล้ว skill สุดท้ายที่เขาเซตไว้นะครับโบนัสขีปนาวุธครับเป็น skill passive ครับบวก damage ตามระยะห่างครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ดูทรงจากการ set skill นะครับเขาน่าจะเซตไว้เพื่อว่าเอาตัวนี้มาตีเปิดเฉยๆนะครับผมไม่ได้จะตั้งหวังผลในการเล็งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องชอนี่มี skill อะไรบ้างครับผม skill แรกครับยิ่งมากยิ่งดีครับทุกๆหนึ่งเป้าหมายที่โจมตีนะครับเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ skill ต่อไปตัดสินครับใช้ไรเฟิลเบาโจมตีสร้าง damage หนึ่งจุดห้าห้า นะครับโจมตีชิ้นส่วนที่ เอช พี ต่ำที่สุดครับน่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ skill นี้ โอเคครับ skill ต่อไปครับบรรจุกระสุนทันทีเติมกระสุน railgun นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราแม่นยำนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ต่อได้ครับ ต่อมาครับ passive ครับเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับกระสุน railgun ครับ แล้ว skill นี้ครับเป็น skill ขี่ของชอนี่นะครับใช้ railgun ในการเล็งนะครับแนวตั้งห้าช่องแล้วก็แนวทะแยงสี่ช่องนะครับสร้าง damage วงกว้างนะครับ หนึ่งจุดแปดห้า ครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับเป็น skill passive นะครับผมบวกความแรงนะครับตามระยะห่างนะทั้งไรเฟิลเบาแล้วก็ railgun นะครับใช้ได้ครับ skill นี้ครับ แรงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ โอเคครับก็จบกันไปสำหรับน้องชอนี่นะครับ หาข้อมูลยากเหมือนกันฮะน้องคนนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่นะครับผม สุดท้ายนี้ผมแปะไว้เคสหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชื่อซีดัตนะครับเขามารีวิวไว้นะครับเป็นโชว์เคสของชอนี่ครับยังไงลองดูนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับผม ยังไงฮะเกมนี้ไม่มีตัวละครตัวไหนไร้ประโยชน์นะครับอยู่ที่ว่าเราจะหยิบมาใช้ยังไงนะครับถ้าใครมีก็ปั้นไว้ได้ครับ สุดท้ายนี้ฝากไว้ด้วยฮะเล่นเกมให้สนุกแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคราวนี้สวัสดีครับ